สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายวาดแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูง ที่มีดีกรีเคยค้าแข้งที่ประเทศเบลเยียมมาแล้ว รวมถึงมีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ที่ทีกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาในโควต้าอาเซียน เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือทางด้านของอิลฮานบินฟานดี้อามัดหรือเรียกสั้นๆว่าอิลฮานฟานดี้ศูนย์หน้าตัวเป้าถนัดเท้าขวาชาวสิงคโปร์วัย 21 ปี เจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตร โดยอิลฮานฟานดี้นั้นเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 2002 ที่ประเทศสิงคโปร์ เขานั้นเป็นลูกชายของฟานดี้บินอามัดศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมชาติสิงคโปร์ และเป็นหลานชายของอามัดวาทาม อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสิงคโปร์ผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยอิลฮานมีพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด 5 คน ซึ่งเขานั้นเป็นคนที่ 4 พี่สาวของเขานั้นชื่อว่าอิมานฟานดี้ และมีพี่ชาย 2 คนที่เป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน นั่นก็คือทางด้านของอิลฟานฟานดี้ และอิกซาฟานดี้ ที่ตอนนี้มาค้าแข้งที่ประเทศไทยก่อนหน้าน้องชาย กับการท่าเรือ FC และ BG ปทุมยูไนเต็ดรวมถึงน้องชายของเขานั้นก็ยังเป็นนักฟุตบอลเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางด้านของอิลยานฟานดี้เซนเตอร์แบ็กวัย 17 ปี ที่ค้าแข้งอยู่กับฮั่วกังยูไนเต็ดในเอสลีกสิงคโปร์ โดยอิลฮานนั้นเริ่มต้นเข้าสู่วงการฟุตบอลด้วยการเดินทางไปฝึกที่ประเทศอังกฤษ ในขณะที่เขานั้นอายุ 15 ปี เมื่อปี 2017 เขาเข้าศึกษาที่โรงเรียนควีนส์เอเทลบูกาคอลเลจที่เมืองยอร์กประเทศอังกฤษ พร้อมกับเข้าฝึกฝนวิชาลูกหนังกับอะคาเดมี่ฟุตบอลที่ชื่อว่า I2I Football Academy ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายเยาวชนของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด อิลฮานฝึกฝนและพัฒนา skill ลูกหนังอยู่ที่อังกฤษเป็นระยะเวลา 2 ปี จนมาถึงปี 2019 อิลฮานที่สำเร็จการศึกษาที่ประเทศอังกฤษได้เดินทางกลับมาที่ประเทศสิงคโปร์บ้านเกิดของเขา และมาเซ็นสัญญาร่วมทีมทางด้านของยังไลออน ทีมในศึกเอสลีสิงคโปร์ โดยอิลฮานนั้นได้เดบิวต์กับทัพสิงโตหนุ่มนัดแรกในเกมที่พบกับ DPMMFC เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 ซึ่งเขาลงสนามเป็นตัวสำรอง 1 นาที ในเกมที่ยังไลออนนั้นเปิดบ้านเสมอกับ DPMM ไปด้วยสกอร์ 1-1 และหลังจากนั้นอีก 1 เดือน อิลฮานก็ได้ยิงประตูแรกในอาชีพการค้าแข้งของเขา โดยเขานั้นทำประตูใส่อาบิเลสเนียตาสิงคโปร์ในนัดที่ยังไลออนนั้นบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 4-1 ซึ่งเขานั้นทำประตูได้ในขณะที่ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น จากนั้นอีก1สัปดาห์ในเกมที่ยังไลออนนั้นบุกไปเยือนโฮมยูไนเต็ดแมตช์นี้อิลฮานสามารถบวกสกอร์เพิ่มให้กับตัวเองอีก1ประตู พาทีมบุกไปชนะด้วยสกอร์0-3 ทำให้ในซีซั่นแรกของอิลฮานนั้นในการค้าแข่งอาชีพ เขามีสถิติในการลงสนามไปทั้งหมด 4 นัดทำไป 2 ประตู ต่อมาในฤดูกาล 2020 อิลฮานยังคงค้าแข่งอยู่กับยังไลออนเหมือนเดิม แต่ว่าในซีซั่นนี้เขาได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมแบบเต็มตัว เขาได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่นัดแรกของซีซั่นในเกมที่พบกับฮั่วกังยูไนเต็ด ซึ่งอิลฮานนั้นสามารถทำสกอร์ได้ด้วยในเกมนัดนั้น แต่น่าเสียดายที่เกมนัดนั้นทีมยังไลออนพ่ายคาบ้านไปด้วยสกอร์1-4 แต่หลังจากนั้นเอสลีสิงคโปร์ต้องมีการพักแข่งเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้อิลฮานที่ณขณะนั้นมีอายุ 18 ปีพอดีตัดสินใจเข้ารับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมายของประเทศสิงคโปร์ ส่งผลให้ในช่วงแรกๆที่เอสลีสิงคโปร์กลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง อิลฮานไม่มีส่วนร่วมกับทีมอยู่หลายเกม จนตัวของอิลฮานนั้นออกจากกรมในช่วงพฤศจิกายนปี 2020 และได้โอกาสกลับมาช่วยทีมในช่วงท้ายฤดูกาล ทำให้ในซีซั่นนี้นั้นเขาลงสนามไปเพียง 8 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ต่อมาในฤดูกาล 2021 เป็นฤดูกาลที่อิลฮานนั้นมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆกับยังไลออน เขาเป็นตัวหลักของทีมและลงสนามอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับมีส่วนร่วมในการทำประตูของทีมมากมาย โดยในซีซั่นนี้เขาลงสนามไปทั้งหมด 18 นัดทำไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ต่อมาในฤดูกาล 2022 ช่วงต้นฤดูกาล อิลฮานได้โอกาสลงสนามให้กับยังไลออนไปทั้งหมด 3 นัดทำไป 2 ประตู หลังจากนั้นในช่วงเดือนเมษายนปี 2022 เขามีอาการบาดเจ็บต้องพักยาวเป็นเวลา 1 เดือน แต่ว่าในช่วงที่อิลฮานนั้นรักษาอาการบาดเจ็บและกำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่นั้น อิลฮานได้ตัดสินใจอำลาทีมยังไลออน ไปเซ็นสัญญาร่วมทีมอัลบิเรสเงียตะสาขาสิงคโปร์เมื่อเดือนเมษายนปี 2022 โดยสัญญาระยะสั้นเป็นระยะเวลาถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาล ซึ่งพอตัวของอิลฮานนั้นกลับมาฟิตสมบูรณ์ 100% อีกครั้งหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ อิลฮานได้ขึ้นมายึดตัวหลักของทีมได้ทันที เขาลงสนามอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับฉายแววระเบิดฟอร์มอันสุดยอดออกมา โดยเขาลงสนามให้กับอัลบิเรสสิงคโปร์ไปทั้งหมด 24 นัด ทำไป 18 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ทำให้เขานั้นเป็นนักเตะสิงคโปร์ที่ยิงเยอะที่สุดในซีซั่นนั้น และคว้ารางวัลส่วนตัวอื่นๆอีกมากมาย ทั้งประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล รวมถึงติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอสลีสิงคโปร์ในซีซั่นนั้นได้อีกด้วย พร้อมกับพาทีมอัลบิเรสเงียตาสิงคโปร์คว้าแชมป์ฟุตบอลเอสลีสิงคโปร์ในฤดูกาล 2022 ได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งจากฟอร์มการเล่นที่สะเดาและเร้าใจในฤดูกาลนี้ของอิลฮานนั้นทำให้มีทีมจากลีกรองของเบลเยียมที่ติดตามดูฟอร์มของอิลฮานเกิดความประทับใจในผลงาน เลยตัดสินใจดึงตัวอิลฮานไปค้าแข้งที่ทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยเขานั้นได้เซ็นสัญญากับสโมสรดินเซ่สโมสรจากลีกรองของเบลเยียมในช่วงตลาดหน้าหนาวของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แน่นอนว่าการไปค้าแข้งในทวีปยุโรปของนักเตะจากทวีปเอเชียนั้นมันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ และมีความท้าทายมากๆในอาชีพการค้าแข้ง เขาแทบจะรอไม่ไหวที่ได้โชว์ skill ลูกหนังให้มวลมหาประชาฝรั่ง ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่านักฟุตบอลชาวอาเซียนนั้นมันไม่ธรรมดา แต่ว่าอิลฮานนั้นยังไม่ทันได้เดินทางไปร่วมทีมดินเซ่เลย เขานั้นกลับต้องพบกับความโชคร้ายแบบสุดๆ เมื่อเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าขาด หรือที่เรารู้จักกันว่าอาการ ACL ในช่วงที่เขานั้นเดินทางไปรับใช้ชาติสิงคโปร์สู่ศึก AFF Mitsubishi Electric Cup ปี 2022 ซึ่งอาการบาดเจ็บนี้เองทำให้เขานั้นต้องปิดซีซั่นนั้นไปเลย และพักรักษาตัวยาวนานถึง 9 เดือน ไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาลล่าสุดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 อิลฮานต้องไปเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บด้วยการต้องไปลงเล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีของดินเซ่ โดยเขาได้เดบิวต์ลงสนามเป็นเกมแรกในหน้าที่ดินเซ่ U21 นั้นเอาชนะลอมเมล U21 ไปด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อเดือนกันยายนปี 2023 ซึ่งในเกมนัดนั้นอิลฮานทำได้ 1 ประตูด้วย หลังจากนั้นในช่วงเดือนมกราคมปี 2024 อิลฮานในโอกาสครั้งสำคัญ เมื่อเขานั้นได้โอกาสมีชื่อในเกมเบลเยียมชาเลนจ์โปรลีกหรือว่าลีกรองของเบลเยียมกับทีมชุดใหญ่ของดินเซ่ในเกมที่พบกับจองเกนแต่ว่าในนัดนั้นตัวของอิลฮานไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียว เขาต้องรอถึงนัดถัดไปในเกมที่พบกับเลียเซ่ อิลซานได้โอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 85 เพราะกับมีส่วนร่วมในการพาต้นสังกัดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 แต่ว่าหลังจากนัดนั้นอิลฮานก็ไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของดินเซ่อีกเลย เขาต้องลงไปเล่นให้กับทีมสำรองเป็นหลัก โดยอิลฮานนั้นลงสนามให้กับดินเซ่ U21 ไปทั้งหมด 15 นัดทำไป 8 ประตู ถึงแม้ว่าเขานั้นจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนกับทีมชุดเล็ก แต่โอกาสของเขากับทีมชุดใหญ่นั้นกลับดูห่างไกลมากๆ ที่เขาจะมีโอกาสสอดแทรกลงสนาม ซึ่งจากการที่เขานั้นได้โอกาสเพียงแค่นัดเดียวทำให้ตัวของอิลฮานนั้นที่ต้องการโอกาสลงสนาม ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับดินเซ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และเดินทางมาที่ประเทศไทย ตามรอยพี่ชายของเขาทั้งสองคน มาเซ็นสัญญาร่วมทีมกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดเพื่อมาไล่ล่าความสำเร็จในศึกไทยลีกและฟุตบอลภายนอกประเทศในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ส่วนผลงานในระดับทีมชาติของอิลฮานฟานดี้นั้น เขาถูกเรียกติดเยาวชนทีมชาติสิงคโปร์ในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในปี 2017 โดยเขาลงสนามไปทั้งหมด 7 นัด หลังจากนั้นเขากระโดดข้ามรุ่นไปเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์ชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ในรายการฟุตบอล AFF U23 Championship ในปี 2022 ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอิลฮานสามารถทำประตูใส่ทีมชาติไทยได้ด้วย แต่น่าเสียดายที่ประตูนั้นไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดพ้นจากความปราชัยได้ ต้องพ่ายแพ้ให้กับทัพช้างศึกไปด้วยสกอร์ 1-3 โดยอิลฮานนั้นลงสนามให้กับทีมชาติสิงคโปร์ในรุ่นอายุ 23 ปีไปทั้งหมด 2 นัดทำไป 1 ประตู หลังจากนั้นอิลฮานได้ก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่แบบเต็มตัว เขาลงเดบิวต์ให้กับพลพรรคเมอร์ไลออนเป็นนัดแรก ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ในเกมที่แพ้ให้กับทีมชาติปาเลสไตน์ 0-4 เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 โดยเขานั้นลงสนามเป็นตัวจริงและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง และจากนั้นในเดือนธันวาคมปี 2022 อิลฮานสามารถทำประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จ ในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติสิงคโปร์นั้นเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติมาลดีฟไปด้วยสกอร์ 3-1 ก่อนที่เขานั้นจะถูกเรียกติดทีมชาติต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงฟีฟ่าเดย์ล่าสุด เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2024 ก็ได้ถูกเรียกติดทีมชาติสิงคโปร์ในเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ในนัดที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้และทีมชาติไทย ซึ่งอิลฮานนั้นได้โอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองทั้ง 2 เกม โดยเฉพาะในแมตช์ที่พบกับทีมชาติไทยที่ราชมังคลากีฬาสถาน เขานั้นลงมาเป็นตัวแสบของทัพช้างศึกด้วยการทำไป1แอสซิสต์ส่งบอลให้กับพี่ชายของเขาอิกซาฟานดี้ซัมโวประตูดับฝันส่งช้างศึกร่วงตกรอบคัดเลือกเวิลด์คัพแบบน่าเจ็บปวด โดยอิลฮานนั้นลงสนามให้กับทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ไปทั้งหมด 15 นัดทำไป 2 ประตูด้วยกัน จุดเด่นของอิลฮานฟานดี้นั้นเขาเป็นกองหน้าที่รูปร่างค่อนข้างดี สามารถเก็บบอลในแดนหน้า และมีลูกยิงประตูที่เฉียบขาด ซึ่งตัวของเขานั้นสามารถขยับออกมาเล่นทางริมเส้นทั้งสองฝั่ง และถอยตัวเองมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกได้ด้วย รวมถึงการเล่นในรูปแบบ false nine เขาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ซึ่งนออารัมชา อดีตตำนานนักเตะทีมชาติสิงคโปร์เคยพูดถึงตัวของอิลฮานว่า เขาเป็นผู้เล่นที่นิ่งและเยือกเย็นมากๆ เขาเป็นคนที่มีทักษะในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นคนที่มีการเล่นเป็นทีมเวิร์กและปรับตัวเข้าขากับการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆ ความสำเร็จของอิลฮานฟานดี้ในระดับสโมสรนั้น เขาพาทีมอาร์เบเล็กซ์เงียตะสิงคโปร์คว้าแชมป์เอสลีกสิงคโปร์ในฤดูกาล 2022 และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของอิลฮานฟานดี้กองหน้าป้ายแดงของทีมกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน EP หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใคร ก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ